เชื่อว่าท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะได้มีนะครับนักแสดงนะครับศิลปินดาราที่เรียกว่ามากความสามารถหกท่านนะครับ มาแข่งกันเปลี่ยนหน้าเป็นศิลปินต้นแบบให้เหมือนที่สุดนะครับใน สิบสาม สัปดาห์จากนี้ไป นะครับเรียกว่าท่านผู้ชมเปิดมาดูนะครับทางช่องเจ็ดสีนะครับวันเสาร์นะครับสี่โมงสิบห้านี้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะฮะสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับจากชายจะเปลี่ยนเป็นหญิงจากหญิงจะเปลี่ยนเป็นชายนะฮะจากชาย
แบบนี้
นะฮะ
ชาย
จะหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับมีทุกรูปแบบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดมาดูกันนะครับเอาใจช่วยทั้งหกท่านนี้กันแน่นอนครับเขาจะสร้างความประทับใจแน่นอน ก็ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับ ถึงขั้น ขายบ้านขายรถออกมาเลยทีเดียวนะครับลงทุนกันไปนะครับ สิบสาม สัปดาห์นะครับลงทุนเปลี่ยนหน้ากันทุกอย่าง เกือบเกือบห้าสิบล้านบาทนะครับเพราะว่าทุกคนนี่ต้องใช้ Special Effect จากทาง อเมริกาเลยทีเดียวครับ
ก็อย่างอย่างแรกนะคะก็เปลี่ยนทั้งสีผิวด้วยก็มีโอกาสได้ลงผิวแทนเพราะว่าหลายคนบอกว่าเออเห็นแกขาวๆอยากรู้ว่าลงผิวแทนลงผิวดำแล้วมันเป็นยังไง ฟันขาวเลยค่ะก็ดีค่ะก็สนุกดีก็ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนของตัวเองด้วยได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำ ค่ะมันก็ท้าทายดีค่ะในในแต่ละวีคซึ่งแต่ละโจทย์ก็ยากแล้วก็ไม่เหมือนกันเลยทุกคนได้รับก็เป็นอะไรที่แบบว่า entertain ทุกคนแน่นอนงานนี้ก็เป็นกำไรของทุกคน
ตายเป็นไซครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นไซเลยก็กลับมาเป็นไทยครั้งหนึ่ง ก็ต้องเติมชิ้นเนื้อที่หน้าทุกอย่างแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีรูปร่างที่ให้เหมือนไซทุกอย่างเลยนะแล้วก็ต้องเต้นให้เหมือนไซ ร้องภาษาเกาหลีด้วยโอ้โหไม่ได้ง่ายเลยภาษาเกาหลีแล้วต้องร้องเร็ว เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นแน่ๆ พวกเราทั้งหกคนที่เราต้องต้องเป็นในในสัปดาห์ เนี่ย เราทำสิ่งดีๆให้กับรายการ
ไม่เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดได้เพราะว่าแบบ
ที่ ที่เป็นที่วัดพระบาท
ได้ค่ะ
ไปส่งใจ
พี่บอกหนูแบบว่าสิบเอ็ดโมงหนูยังไม่หมดเลยค่ะ
วัดพระบาท
ที่ครับวีคแรกมาก็ได้โจทย์ยากเลยครับเป็นพี่ใหม่เจริญรักครับผม
ซึ่งคุณจะได้เนาะ
ก็ต้องเสริมมาทุกอย่างฮะทำหน้าอกทำสะโพกทำก้นแล้วก็ต้องเพิ่มความเซ็กซี่อย่างสุดๆนะต้องแว็กคิ้ว ไลท์ริมฝีปากให้ดูเปิดเซ็กซี่ของพี่ใหม่ ทุกคนสนุกกับก้นผมมากแต่ว่าก้นเราไม่ได้ก้นจริงนะฮะสะโพกได้เสริมทุกคนก็ไม่รู้เนียนพี่เอกกี้ก็จับไปด้วยใช่ไหม
พี่แว็กให้เธอเธอจะไม่ได้หรอ
เพื่อการกุศลครับก็คือเขาเรียกเหรียญหลังเลยชายที่ทำให้ผมยอมเปลี่ยนที่เราข้ามเฮลิเคนก็คือเงินทั้งหมดที่บอกครับทุกคนมีเงินที่ประจำตัวรายได้ที่เหลือก็มอบให้กับมูลนิธิเป็นโรงเรียนบ้านเด็ก และน้องพิการทางสายตา
เต็มที่ค่ะเต็มที่ในทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ก็จะได้ดูอะไรที่แตกต่างกันไปก็ยากที่จะต้องไม่ใช่เป็นตัวตัวเองเพราะว่าปกติเป็นตัวตัวเองมากเลยยาก
อืม
งงปะ
ยากคือ
ก็ปกติเป็นตัวของตัวเองมาก
เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
ก็เลยยาก
แต่เฟิร์นทำได้ดีมาก
ใช่
เอสอะไรเรา
S หกห้า S ห้า S ห้าค่ะเชียร์เฟิร์นด้วยแล้วนะคะไม่รู้เรื่อง
โอเค
กินข้าว
อ้าว
ค่ะก็ week แรกเจอโจทย์ยากเลยค่ะ เปลี่ยนเพศเลย กลายเป็นพี่แบงค์วงแคลชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาทุกคนก็บอกว่าพี่ตัดผมสั้นเถอะคนคบเลยอะไรอย่างเงี้ย
หล่อมาก
แมนมากแมนมาก
นี่ไง
เป็นผู้ชายคุณหล่อมาก
เราไม่ใช่แค่เป็นแค่ผู้ชายธรรมดา แต่เราต้องมีแม้กระทั่งรอยสัก ที่ชอบมากที่สุดคือแบบว่าเราเราจะมีการแบบว่าทำรอยสักที่เหมือนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกพี่เขาเลยว่าอุ้ยถ้าวันวันรุ่งขึ้นหนูไม่มีงานต่อนะหนูจะเก็บไว้สักอาทิตย์
แม็กแม็ก
ไม่ลา
แม็ก
มันมันแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่อะค่ะจึงเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ น่าสนุกน่าติดตาม
มีมีมีรู้มาบ้างแล้วครับคร่าวๆว่าต้องโดนอะไรคืออันนี้ข้ามไปเป็นฝั่งผู้หญิงแนวแบบคนดำเลยสะโพกใหญ่เซ็กซี่เซ็กซี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าเป็นยังไง
ปรึกษาพี่ได้
ครับปรึกษาพี่ได้เหรอ
ส่วนตัว
อยู่อยู่ที่บ้านก็เป็นอยู่แล้ว
พี่คะหนู
ไม่สามารถสอนได้เลย
ให้เราแค่สิบห้า
ครับผม
เอาละครับก็ต้องบอกว่าเห็นความทุ่มเทตั้งอกตั้งใจนะครับของศิลปินทั้งหกท่านนี้นะครับ ก็อยากให้ผู้ชมนะครับร่วมมาให้กำลังใจนะครับ เปิดช่องเจ็ดสีครับทุกวันเสาร์นะครับสี่โมงสิบห้าเปลี่ยนหน้าท้าโชว์ Sing Your Face Off นะครับ มาให้กำลังใจเขากันผมเชื่อว่า จากที่ผมเชื่อว่าจากที่ท่านผู้ชมนะครับ รักทั้งหกท่านนี้อยู่แล้วดูรายการนี้จะยิ่งรักทั้งหกท่านนี้มากขึ้นไปกว่าเดิม
หนูรักพี่
พี่แคทแม็ก
ให้กำลังใจด้วยให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะครับโหวตเข้ามาและร่วมกันทำบุญได้นะครับเป็นรายการที่ผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมคงจะชื่นชอบและและอยากจะให้เรียกว่ามีซีซั่นต่อๆไปด้วยให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันครับ
ปรบมือค่ะ
โอเคค่ะ